หลายคนสงสัยนะคะว่าเอ๊ะมูลนิธิเราเนี่ยไถ่วัวแล้วเอาไปไว้ไหน วันนี้นะคะเราก็จะพาไปดูกันว่าเราเนี่ยเอาวัวไปที่ไหนบ้าง อีกหนึ่งโครงการของมูลนิธิเรานะคะ ก็คือการไถ่ชีวิตโคกระบือนะคะ และนำไปมอบให้เกษตรกรตาบอด
สำหรับการไถ่ชีวิตโคกระบือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมภายใต้โครงการส่งเสริมการประกอบอาชีพของคนพิการ ซึ่งมูลนิธิเราเนี่ยดำเนินการตามเสียงเรียกร้องจากทางผู้บริจาค
ค่ะ
เพราะว่าเขาติดต่อมาว่าเขาอยากจะไถ่ชีวิตสัตว์ใหญ่ ก็หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าพอไถ่ไปแล้วเนี่ยจะเอาไปทำอะไรดีนะครับ จะเอาวัวเนี่ยไปฝากเอาไว้ที่ไหนเพื่อให้วัวหรือว่ากระบือเนี่ยมีชีวิตรอดต่อไปได้ ทางมูลนิธิเราก็จึงได้ประสานงานกับพี่น้องคนตาบอดรวมถึงเกษตรกรที่เป็นคนยากไร้ในถิ่นทุรกันดารบางคนเนี่ยเขายังจำเป็นจะต้องเลี้ยงดูบุตรหลานส่งเสียให้บุตรหลานเนี่ยเรียนหนังสือก็อยากจะมีรายได้เพิ่ม ตรงนี้จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทางมูลนิธิเข้าไปสนับสนุนนะครับ ก็คือของทางสมาคมคนตาบอดจังหวัดขอนแก่นทางสมาคมเขาเนี่ยมีโครงการธนาคารโคกระบือ ธนาคารโคกระบือเนี่ยก็จะเป็นแหล่งรวมโคกระบือที่ได้รับบริจาคมา แล้วก็ส่งต่อไปให้กับเกษตรกรที่เป็นคนตาบอดต่อไป ล่าสุดเนี่ยทางมูลนิธิเราก็ได้ส่งมอบโคจากที่มีผู้บริจาคมาเนี่ยสี่ตัวให้กับทางธนาคารโคกระบือของสมาคม แล้วก็ทางสมาคมก็ส่งต่อไปให้กับเกษตรกรตาบอดเลี้ยงนะครับสี่คนด้วยกันโคเนี่ยก็เป็นโคพันธุ์ไทยบรามันซึ่งก็เป็นที่นิยมภายใต้โครงการนี้เนี่ยเกษตรกรที่เขารับโคไปเนี่ยเขาจะไม่สามารถที่จะนำไปฆ่าหรือว่านำไปขายได้ เพียงแต่ว่าถ้าโคเหล่านี้เนี่ยให้กำเนิดลูกขึ้นมาเนี่ยลูกเนี่ยก็จะเป็นกรรมสิทธิ์ของทางเกษตรกร เขาสามารถที่จะนำไปขยายพันธุ์เพาะพันธุ์หรือว่าเลี้ยงเพื่อเชิงเศรษฐกิจต่อไปนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเพราะว่าเราส่งมอบโคที่ได้รับการไถ่ชีวิตมาเนี่ยเราก็อยากให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ของทางผู้บริจาคที่ว่าอยากจะให้เขามีชีวิตรอดไปจนสิ้นอายุไข แต่ว่าเราก็ยังคำนึงถึงความจำเป็นของเกษตรกรที่นำไปเลี้ยงว่าเขาก็ยังต้องคิดถึงปากท้องของตัวเอง ซึ่งก็หลาย ๆ ครั้งเราก็ได้รับความกรุณาจากทุกๆท่านที่ได้ร่วมบริจาคเป็นการไถ่ชีวิตนะครับ เพื่อให้เป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็เป็นทานบารมีกับทั้งเกษตรกร แล้วก็ทั้งทางตัวโคกระบือที่ได้รับการไถ่ชีวิตครับ
หายสงสัยแล้วใช่ไหมคะว่าวัวของเราหายไปที่ไหนบ้าง ไม่ได้ไปเป็นลาบหรือว่าเป็นก้อยที่ไหนนะคะ ก็คือว่าเราดูแลอย่างดี แล้วก็มีการติดตามประเมินผลวัวของเรา มีการทำทะเบียนว่าวัวตัวนี้อยู่ที่ไหนแข็งแรงดีหรือเปล่า แล้ววัวที่เราไปไถ่เนี่ยเป็นวัวที่มีคุณภาพไม่ได้มีโรคอะไร ก่อนที่จะส่งมอบให้เกษตรกร เพราะเกษตรกรของเราเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นคนตาบอด หรือว่าคนที่สูงอายุ หรือว่าคนที่ไม่ได้แข็งแรง เราก็จะช่วยดูให้
วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เลย <laughs> ค่ะ
แล้วก็ถ้ามีกิจกรรมดีๆ เราก็จะมาเล่าให้กับทุกท่านได้ฟังเพิ่มเติมครับ สวัสดีครับ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ
แก่ค่ะขอบคุณทุกคนทุกคนนะคะ
ครับครับ นายกเอกมลอยู่ตรงนี้
เนี่ยครับ
นี่นี่นี่ครับทางขวามือ
เจ้าของงัวนี่แม่ของงัวเนี่ย
ตาเห็นเยอะ
ผมเป็นผู้ประสานส่งต่อ
ครับครับ
ขอบคุณเพื่อนหลาย
ครับครับ
เดี๋ยวมีลูกให้ให้เบิ่งเด้อ
ใจแต่ที่ได้ มีความสุขกับการได้ทำงาน เลี้ยงวัว เฮ็ดเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างแหละมีความสุขมา